เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสวยงามขนาดไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้ออกจากที่พัก 8 โมงนิดๆนะคะ มุ่งหน้ามาที่นี่เลยค่ะท่าเรือแหลมพันวานะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรือที่นี่ค่ะ จะข้ามไปเกาะ นัดน้องคนเรือไว้ที่ภูเก็ตอควาเรียมค่ะ ตอนแรกน้องบอกว่าเรือจะออกตอน 9 โมงนะคะ แต่พอตื่นมาตอนเช้าน้องส่งข้อความไปแจ้งว่าออกไม่ได้แล้วค่ะ
มาถึงที่ท่าเรือแหลมพันวาแล้วนะคะทุกคน
วันนี้เราจะเดินทางไปเกาะไข่กันนะคะ เนื่องจากว่าน้ำทะเลลงนะคะ เราก็เลยรอให้น้ำขึ้นก่อนค่ะ ถึงจะเอาเรือออกได้ มาถึงที่นี่ก็ 9 โมงเช้าพอดีพอดีเป๊ะๆเลยค่ะ มานั่งดื่มชากาแฟรอกันคนละแก้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายของฝากของที่ระลึกค่ะของอควาเรียมเนี่ยแหละ ค่าเข้าชมคนไทยน่าจะคนละ 80 นะคะ ต่างชาติ 300 ค่ะ ถ้าแนนจำไม่ผิดนะ นี่คือบริเวณด้านนอกค่ะ เขาก็จะมีฉลาม มีไข่ฉลามโชว์ แล้วก็นี่ค่ะที่ขายตั๋ว ถัดมาก็จะเป็นประตูทางเข้าค่ะ ถ่ายบางส่วนด้านในให้ดูค่ะทุกคน เข้าไปไม่ได้ แนนไม่ได้ซื้อตั๋ว ด้านนอกก็จะมีฉลามตัวเล็กตัวน้อยค่ะ มาไว้เอาใจเด็กๆ หน้าห้องน้ำก็จะมีบ่อปลาค่ะทุกคน มีไอตัวนี้ด้วยเขาเรียกว่าเต่าหรือตะภาพ
คือไข่ปลาฉลามนะคะ ไปชมเรือกันค่ะว่าเราได้เรือแบบไหน
นี่ค่ะด้านนอกลานจอดรถนะคะ เรามาจอดรถกันที่อควาเรียมค่ะ ที่ภูเก็ต อยู่ติดกับหาดเลยค่ะทุกคน อยู่ติดกับท่าเรือเลย ได้เวลาน้องก็โทรเรียกค่ะ น้ำขึ้นได้พอประมาณที่จะเอาเรือออกได้แล้ว
เราเดี๋ยวพาไปดูข้างใน
น้องคนเรือเล่าให้แนนฟังว่า เมื่อเช้าผมมาตั้งแต่ตี 5เลยพี่ แต่มาไม่ทันน้ำมันลงก่อน เรือก็เลยติดค่ะทุกคน ก็เลยต้องเลื่อนเวลาออกเรือ
โอ้ ย
ค่อนข้างลำใหญ่นะคะทุกคน เป็นเรือหางยาวค่ะ ท่องเที่ยวทุกคนตื่นเต้นค่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณรอก่อน ขึ้นเรือได้ก็จัดแจงที่นั่งค่ะทุกคน เตรียมพร้อมสำหรับการอาบแดด ถ้าน้ำทะเลนิ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 40 หรือว่า 45 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ พอขับเรือออกมาได้สักพักค่ะทุกคน ตอนแรกๆก็นิ่งอยู่นะ หลังๆมาค่ะ โห คลื่นลูกใหญ่น้ำสาดเข้าเรือ ประหนึ่งว่าโดนพายุตลอดทางเลยค่ะ การเดินทางไปเกาะไข่ของพวกเราวันนี้ก็เลยใช้เวลาเกิน 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน ไม่รู้เกือบ 2 ชั่วโมงไหมนะ ก็ไม่ได้เช็คเวลาเลยค่ะ ถ้าไม่กลัวว่ากล้องจะเปียกนะคะทุกคน อยากจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูมากๆ ทุลักทุเลมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเริ่มแล้ว ไอ้นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ แต่เดี๋ยวจะสาดแบบไม่ได้หยุดให้หายใจกันเลยทีเดียวค่ะ
ไปเจอกันบนเกาะเลยนะคะ